Toyota Hilux Revo สี่ประตู นี่คันนี้เลยมาพร้อมกับสีดำสวยๆ โฉมหน้าของเขาก็หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นกระจังหน้าเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีโครเมียม กรอบไฟสวยมากๆ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ เจ้าตัวนี้เขาเป็นตัว Mid นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ตัวนี้เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีโครเมียม มีไฟเลี้ยวในตัว คิ้วกันสาดคันนี้ใส่มาให้เรียบร้อยนะคะ บันไดข้างก็มีมาเรียบร้อย ถือว่าใส่มาให้ทั้งบันไดข้างแล้วก็กันชนท้ายเลยนะคะ เจ้าคันนี้พร้อมกับมีกล้องหลังและจุดเซ็นเซอร์ท้ายอีก สอง จุด แม็กตัวนี้ของเขาจะเป็นแม็กแต่งนะคะทุกคน นี่ ล้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะ ภายในนะทุกคนมาดูภายในกันค่ะ นี่ ภายในสวยมากเป็นสีดำนะคะ เบาะเป็นเบาะหุ้มหนังนะคะ ส่วนพวงมาลัยของเขาเป็นแบบ multifunction นะ หน้าจอก็เป็น touch screen โหมดปรับแอร์เป็นแบบ manual นะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นรถเกียร์กระปุกหรือว่าเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีด มาดูไมล์กันหน่อยนะคะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า กิโล เป็นรถสี่ประตูที่ถือว่าไมล์น้อยมากๆเลยนะคะทุกคน นี่สวยมากๆเลย สูงสูงหล่อๆแบบนี้นะคะ คันนี้อยู่ที่ ห้าแสน กว่าบาทนะคะสำหรับใครที่สนใจนะ ติดต่อมาหาเราได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยกับเต็นท์รถประเสริฐผลสกลนครค่ะ